สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมนายตี๋ สี่ตานะครับ วันนี้ช่วงเที่ยงๆจะพาเพื่อนๆมากินของอร่อยๆอีกแล้วนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมากินเย็นตาโฟนะครับ เจ้า เก่าแก่อีกเจ้าหนึ่งของเมืองอุดรนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลนี่แหละอยู่ถนนทหารนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ร้านกัน
นี่แหละครับร้านที่ผมจะพามานะครับ อ่าเป็นร้าน ราชาเย็นตาโฟนะครับมีก๋วยเตี๋ยวหมูด้วยร้านของคุณป้าเปิดมา นานแล้วนะครับ น่าจะเกินสิบปีเพราะผมก็กินมาตั้งแต่สมัยเรียน แล้วก็มีหยุดพักไปช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ยัง อ่า มาเปิดใหม่อีกตรงนี้บริเวณอ่าอยู่หน้า ค่ายประจักษ์ศิลปาคมนะครับอยู่เส้นถนนทหาร เพื่อนๆหลายๆคนที่เป็น คนอุดร น่าจะเคยมาชิมดูนะครับเย็นตาโฟในอุดรมีไม่กี่ร้านนะครับที่เป็นเจ้าอ่าเก่าแล้วก็เปิดมานานนะครับ เดี๋ยวเข้าไปอยู่ในร้านกัน นี่นะครับคือเมนูที่ผมสั่งมาวันนี้นะครับผมสั่งเป็นเกาเหลา เย็นตาโฟ พิเศษนะครับ ได้เยอะมากนะครับจุดเด่นร้านนี้คือ <laughs> ได้เยอะนะครับแล้วก็เครื่องแน่นๆนะครับไม่ขี้หวง เครื่องนะใครที่ชอบ อ่าเย็นตาโฟนะครับผมแนะนำให้มา รับประทานร้านนี้ดูนะครับและท่านจะติดใจนะครับ
นี่คือหน้าตาของเกาเหลานะครับเกาเหลาผมไม่เอาเส้นวันนี้ ผมเน้นกินเครื่อง
เครื่องแน่นมาก ขออภัยครับไม่มีคนถ่ายให้ถ่ายเอง
ผมหามุมกล้องไม่ได้
คนเดียว
<laughs> เลยไม่ได้เห็นถ้วยนะเอ้ยไม่ได้เห็นเย็นตาโฟในถ้วยนะครับ เพราะว่าถ้วยใหญ่มากนะครับตั้งกล้องก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยว มาชิมกันดูถ้วยบังหมดถ้วยใหญ่มากดูหน้า <laughs> เกี๊ยว อืม อันนี้เขาเน้นรสชาติเข้มข้นนะครับไม่ทำจืด จางเหมือน หลายๆร้านนะครับ เครื่องแน่น เข้มข้น สั่งธรรมดาก็เยอะนะครับที่ผมสั่งพิเศษ ก็ยังเยอะ เยอะกว่าเดิมเยอะเลยถ้วยใหญ่มากนะครับ อืมเห็นไหมครับ มากินกันต่อครับในชามด้วย ก็ มี เลือดอืมเห็นไหมครับเลือดชิ้นโตๆ มีลูกชิ้นปลานะครับ ร้านนี้นะครับคนจะเยอะช่วงเที่ยงๆนะครับ ลูกค้าเก่า เขาก็จะตามมากินนะครับ มีลูกค้าเก่าเยอะนะครับคนไหนที่ทราบข่าวว่ากลับมาเปิดก็จะกลับมากินราชาเย็นตาโฟนะครับอยู่ถนนทหารตอนนี้อยู่ตรงข้ามค่ายประจักษ์ศิลปาคมเลยครับตรงค่ายตรงข้ามนะครับป้ายเด๊ะๆเลยนะครับหาไม่ยาก ขายไปว่าเกินสิบปีอ่ะเพราะผมกินมาตั้งแต่สมัย อ่ายังเรียนไม่จบเลยนะครับนี่จบมาสิบกว่าปีแล้ว แสดงว่าหลายสิบปี อืม ปลาหมึกกรอบ ตอนนี้ก็มีเกี๊ยวนะครับเกี๊ยวกรอบ สมัยนี้หาร้าน เย็นตาโฟอร่อยอร่อยยากนะครับส่วนมากจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่มากินร้านนี้ถ้าไม่ชอบเย็นตาโฟเขาก็มี อ่าก๋วยเตี๋ยวหมูด้วยนะครับ นี่ครับของทีเด็ดหมูกรอบ อืม ใช้ได้ มีเต้าหู้ครับ เต้าหู้
มีหมูแดงด้วยนะครับมีหมูแดง เย็นตาโฟน้ำก็สีชมพูครับ น้ำก็สีชมพู ใครที่ กินไม่เยอะนะครับผมว่ามากินร้านนี้มีกินไม่หมดอ่ะ ไม่ว่าจะสั่งธรรมดาสั่งพิเศษนะครับ หรือถ้าใครไม่ชอบ เย็นตาโฟก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับอย่างที่บอก ก๋วยเตี๋ยวหมูก็ได้ นี่ครับเกลี้ยง เกลี้ยงถ้วยละ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับหมดแล้วนะครับสำหรับเกาเหลาเย็นตาโฟต้มยำถ้วยนี้ อิ่มครับ ผมว่าอิ่มถึงเย็น นี่นะครับก็ เพื่อนๆคนไหนที่ ชื่นชอบ อาหารประเภทก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะครับ แล้วเราได้มาที่อุดร ลอง แวะมาชิมได้นะครับอยู่หน้านี่ครับค่ายประจักษ์ศิลปาคม ชัดเจนนะครับเป็นลักษณะเป็น อ่าเป็นแถวตึกแถวไม่ใช่ตึกแถวเป็นอาคาร ที่เป็นศูนย์อาหารนะครับข้างทาง มีอาหารหลายร้านเลยนะครับไม่ใช่แค่มีแค่ร้านเย็นตาโฟนะมีร้านส้มตำร้าน ลาบ นะครับร้านอาหารตามสั่งนะครับแล้วก็ร้าน ราชาเย็นตาโฟนี่จะอยู่ริมสุดเลยนะครับติดกับรั้วแหน่นะครับ มารับประทานกันได้ราคาไม่แพงนะครับ ผมก็ลืมถ่ายป้าย ราคาสี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบไม่เกินนี้ครับ อร่อยมากินนะครับสำหรับเย็นตาโฟเพื่อนๆท่านไหนที่อยากมากินแบบผมก็เชิญมาได้นะครับ ตามรอยมาได้อยู่ ถนนทหารนะครับค่ายประจักษ์ศิลปาคมอยู่ตรงข้ามเลยนะครับอยู่ติดถนนเลยสังเกตง่ายๆสำหรับราชาเย็นตาโฟนะครับวันนี้อิ่มแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตไปจ่ายเงินก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับถูกใจก็ ขอบคุณนะครับติชมได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปทานอะไรอร่อยๆหรือพาไปไหนก็อย่าลืมดูนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ